สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ อือหือเป็นเรื่องขึ้นมาจนได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เกิดอะไรขึ้นกับหมอลำและลิเกหนุ่มนะครับ จากการแสดงคอนเสิร์ตของวงหมอลำเมื่อสองวันก่อนหน้านั้นนะครับ ที่มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นด้านหน้าเวทีที่ทำการแสดงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คืนนั้น เอฟ ซี คนดูด้านหน้าเวทีก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีแม่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับที่ได้ยื่นเงินทิป ด้านหน้าเวทีให้กับหมอลำนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ขณะที่หมอลำกำลังนั่งลงแล้วก็ยื่นมือ เพื่อไปรับเงินมาลัยน้ำใจจาก เอฟ ซี นะครับ ก็ปรากฏว่าลิเกหนุ่ม ก็เข้ามาดึงมือหมอลำออกไม่ให้รับเงินนะครับ โดยตนเองจะเข้ามารับแทนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนแรกก็เข้าใจว่าลิเกหนุ่มนะครับจะเล่นมุกแย่งทิป กันหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และก็มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นนะครับ ประเด็นที่ แย่งทิปกันด้านหน้าเวทีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจบักเปียก ซี เอช นะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความว่า งอนจริงสาเหตุจากแย่งทิปหน้าเวที สมัยก่อนทิปเต็มกระเป๋าบ่ต้องแย่ง นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ทำเอาชาวเน็ตนี่ สงสัยกันยกใหญ่เลยนะครับ ว่าเขาแย่งกันจริงใช่ไหม หรือว่าเขาหยอกเล่นมุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ เมื่อได้เห็นโพสต์ของบักเปียก ทำเอาบรรดาชาวเน็ตนี่เกิดความสงสัย กันอย่างยิ่งเลยนะครับ โอ้โห ตกลงว่าเขาเล่นมุกหรือว่าเขาแย่งกันจริงๆนะครับ ก็ได้มีบรรดาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าชาวเน็ต เหล่านั้นนะครับเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรในเรื่องนี้นะครับ ที่ได้เห็นโพสต์ของ บักเปียก ซี เอช นะครับ เราไปดูกันนะครับ โดยคอมเมนต์แรกนะครับ บอกว่าแต่ก่อนรับเต็มๆ ตอนนี้แม้แต่ทิป ก็ยังแย่งกันแบ่งครึ่งกันนะครับ นางเลยงอน เพราะแต่ก่อนนางเป็นผู้รับมาตลอด จะสงสารหรือสมน้ำหน้าดี สมน้ำหน้าดีกว่าสะใจดี <laughs> นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสมน้ำหน้าสาเนาะสะใจดีนะครับ เออในนี่ก็เป็นชาวเน็ตที่คอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านึกว่าหยอกกัน ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ แล้วก็มีการตอบคอมเมนต์นี้บอกว่าตอนแรกก็คิดว่าหยอก แต่ดูจากสีหน้าฝ่ายหญิงเหมือนไม่พอใจนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหน้าเงินนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคิดว่าหยอกกันเล่นๆตกลงคือจริงหรือนะครับ มุงแง่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทุกสตางค์แดงนะจ๊ะหล่อนลองนึกย้อนเปรียบเทียบดูสิ คนก่อน วี เอส คนปัจจุบันหล่อนได้อะไรหล่อนเสียอะไรไปบ้างหล่อนเลือกเองนะคนบนโลกใบนี้ไม่มีใครเลือกให้หล่อน เพื่อนสาวหล่อนก็เช่นกันเมื่อก่อนมีพริกกินพริกมีปลากินปลากับหลัว ถ่ายคลิปเลี้ยงวัวกรีดยางบนเถียงนา ก็มีความสุขดีแต่วันนี้มีเงินมีทองมีบ้านมีรถแต่กลับต้องเลิกลากันเพราะอะไรล่ะ แฮชแท็ก คำว่าพอไงนะครับ แล้วก็มีคนตอบคอมเมนต์นี้เข้ามาบอกว่าเมื่อก่อนทิปได้ใช้กระสอบใส่ ผัวเก็บทิปทิ้งลงทิ้งลงทิ้งลงไม่เคยได้แย่งได้แบ่งคงรู้สึกแล้วล่ะ แต่คงถอยไม่ได้เลยต้องไปต่อนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เคยเห็นนักร้องหรือบนเวทีไหนแย่งเงินแบบนี้มาก่อนน่าเกลียดมากทำเหมือนไม่เคย ได้ไม่เคยมีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เอ เอฟ ซี ทางนั้นบอกเขาหยอกกันน่ารักดีเรื่องแค่นี้ก็เอามาดราม่า แต่ภาพชัดขนาดนั้นค่อยอยากซื้อถ้วยกาไก่ให้ติ่งสมองปลวก อยู่ปึกซ้ำซากนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าใช่ครับต่อให้เป็นนักร้องทั่วไป เขาจะมีจรรยาบรรณของอาชีพเขาเลย ไม่มีครับประเภทแย่งรางวัลหน้าเวทีมีแต่ถ้าได้รับคนเดียวแล้วจะอวยเพื่อนๆ คนอื่นให้ได้บ้าง ให้ไม่ให้อันนั้นขึ้นอยู่กับผู้ชมครับแต่อันนี้ดูแล้วเหมือนเด็กเออจะคว้าอย่างเดียวสงสัยเป็นคำสั่งปะปีนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะครับที่แสดงความคิดเห็นเข้ามากับเหตุการณ์แย่งทิปด้านหน้าเวทีแล้วก็ได้เห็นโพสต์ของบักเปียก ซี เอช นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน